เป็นไงบ้างทุกคนสบายดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ยิมครับยังเช้าอยู่เลยประมาณตี 5ได้ ผมอยากให้คุณดูสิ่งที่หาดูยากมากๆ ก็คือเบนวูดแมนบนลู่วิ่งเบน
ว่าไง
ทักทายทุกคนหน่อย
ไม่เอาปิดโอ้โอ้ปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะโอ้
เป็นอะไรไหมเพื่อน
ปิดกล้อง
เดี๋ยวผมจะโพสต์นะครับ เพื่อนได้กลับไปวิ่งเลยไป <laughs> เจ๋งไปเลยครับ
อะไรคือเหตุการณ์ที่น่าอายที่สุดของคุณ
ผมควรจะพูดเรื่องนี้ไหมเนี่ย
ฉันอยู่ที่คลินิกเอ็กซเรย์แล้วก็เผลอเปิดผ้าม่านห้องแต่งตัวที่มีคนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วก็แบบว่าเขาไม่ได้ใส่กางเกงใส่แค่เสื้อคลุมแล้วฉันก็ตกใจตายแล้วขอโทษค่ะจากนั้นก็รีบปิดผ้าม่านแล้วก็วิ่งออกมาเลยค่ะ
โอเคตอนอายุ 13ฉันไปค่ายฉันว่ายน้ำไม่เก่งค่ะตอนว่ายกลับครึ่งทางเริ่มนึกว่าฉันทำอะไรอยู่เนี่ยฉันว่ายไม่ได้และฉันก็จากท่านี้ก็กลายเป็นแบบนี้แล้วก็เริ่มจมค่ะและ lifeguard หุ่นแซบก็ถอดเสื้อของเขาแล้วก็โจรลงน้ำไปช่วยฉันเด็กๆทุกคนหัวเราะกันใหญ่เลยแหละค่ะ
ตอนจมูกหักเพราะเล่นรักบี้ค่ะฉันชนเพื่อนร่วมทีมก็เลย
มีครั้งหนึ่งฉันกำลังออกเดทค่ะร้านอาหารก็หรูหราไฮโซผู้ชายที่ไปด้วยก็น่ารักเวอร์เราสั่งของหวานมาแล้วมันก็เป็นช่วงที่ดีงามพระรามเก้ามากเขาคุยกับฉันแล้วก็พูดอะไรสักอย่างที่ตลกมากๆฉันหลุดขำจนพ่นของในปากใส่เขาเลย
เรื่องน่าอายที่สุดของผมเท่าที่นึกได้ก็คงเป็นตอนที่ขอเดทกับเธอแล้วก็ถูกปฏิเสธมั้ง
ตอนนั่งรถกลับบ้านนี่อึดอัดมากเลยค่ะ
อะไรคือเหตุการณ์ที่น่าอายที่สุดของคุณ
เราอยู่ด้วยกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับผมสงสัยว่าคุณได้บอกคนอื่นบ้างไหมว่ามาเข้าร่วมอัลฟาเช่นคนที่โรงเรียนที่ทำงานหรือในทีมกีฬาการเอาเรื่องแบบนี้ไปพูดกับเพื่อนมันแปลกๆใช่ไหมครับ
ไงแคล
โอ้ไงบิล
คือวันพุธเนี่ยต้องทำอะไรไหม
โอ้วันพุธเหรอคือ ผมคือจริงๆแล้วผมมีนัดกับเพื่อนบางคนนะกะว่าจะไปกินข้าวกันแล้วก็แบบ ดูวิดีโอจากนั้นก็แบบคุยกันนะนายก็รู้ คือ
ถึงแม้คุณจะมั่นใจในสิ่งที่คุณเชื่อแต่เวลาพูดให้คนอื่นฟังก็รู้สึกแปลกๆอยู่ดีแหละครับ และเกิดคำถามขึ้นมาว่าฉันควรจะคุยกับคนอื่นเรื่องพระเยซูไหมคุยเรื่องแบบนี้จะโอเคไหมแล้วถ้ามันโอเคเนี่ยจะเริ่มคุยยังไงดีล่ะ
บางคนถือว่าความเชื่อควรเป็นเรื่องส่วนตัว คุณจะเชื่อก็เป็นเรื่องของคุณ แต่ไม่ควรบังคับให้คนอื่นเชื่อตาม หรือไม่ต้องพูดถึงด้วยซ้ำ
ใช่ครับน่าสนใจมากเพราะว่าทุกคนที่มาเป็นคริสเตียนก็ต้องเคยได้ยินเรื่องราวของพระเยซูจากคนอื่นแล้วทำไมเราถึงคุยกับคนอื่นเรื่องพระเยซูล่ะ
อย่างแรกเพราะว่าพระเยซูบอกให้เราพูดครับ พระเยซูบอกคนอื่นตลอดว่าจงไป จงออกไปและประกาศ จงออกไปเชิญชวน เรามาเพื่อท่านทั้งหลายจะมีชีวิต จงออกไปและสร้างสาวก
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือคำสอนของพระเยซูเข้าถึงความต้องการที่แท้จริงในจิตใจของผู้คนได้ สมมุติว่าคุณติดเกาะร้างแห่งหนึ่งกับเพื่อนแล้วจู่ๆคุณก็เดินไปเจอแหล่งน้ำและผลไม้ อย่างแรกที่คุณทำก็คือวิ่งกลับไปบอกเพื่อนว่าคุณเจออาหารและน้ำใช่ไหมครับ
<laughs> มีความหิวกระหายฝ่ายจิตวิญญาณอยู่ในหัวใจของมนุษย์ทุกคน ถ้าจะให้เปรียบก็เหมือนที่คนร่อนเร่อยู่ในทะเลทรายพยายามหาอาหารเพื่อให้คลายหิว ดังนั้นการแสดงความรักต่อผู้อื่นที่เราทำได้คือบอกพวกเขาเรื่องข่าวดีแสนอัศจรรย์ของพระเยซู พระองค์เป็นผู้เดียวที่เติมเต็มความหิวกระหายฝ่ายจิตวิญญาณได้ดีที่สุด
ความสัมพันธ์กับพระเยซูนำสันติสุขและความชื่นชมยินดีมาให้ครับทำให้ชีวิตมีความหมายและมีวัตถุประสงค์พระเจ้าเติมเต็มหัวใจของเราด้วยความรักพระองค์ให้อภัยและมอบชีวิตนิรันดร์ให้แก่เราและนั่นเป็นข่าวดีมากๆที่เราจะได้แบ่งปันกับคนอื่นและการบอกข่าวประเสริฐกับคนอื่นนั้นดีที่สุดครับ คนเราแชร์อะไรเจ๋งๆอยู่ตลอดครับแบบคลิปของเบนที่ผมแชร์ตอนนี้มียอดวิว 20,000 แล้ว
คลิปอะไรเหรอ
นั่นแหละครับเราทำแบบนี้ตลอดในทุกๆเรื่อง
คลิปอะไรนะ
เพื่อนนี่คือโทรศัพท์มือถือมันคืออนาคตมันคงไม่เล็กไปกว่านี้แล้วดูสิแทบจะมองไม่เห็นมือถือในกระเป๋าแล้วไงต้องซื้อสักเครื่องนะเพื่อนบอกเลยมันคืออนาคตจะเดินทำไมถ้าเราลอยได้ ผมบอกเลยครับคุณจะต้องลองดู Netflix นะมันไม่มีอะไรส่งผลกระทบด้านบวกต่อชีวิตเท่า Netflix อีกแล้ว
เจ๋ง สมัครได้ที่ไหนล่ะ
บนอินเทอร์เน็ตไง
เมื่อผมเริ่มติดตามพระเยซูแรกๆผมไฟแรงจนอยากเล่าให้ทุกคนฟัง จำได้ว่าครั้งหนึ่งผมพยายามคุยกับเพื่อนชื่อชาแนล แต่ตอนนั้นผมค่อนข้างยัดเยียดและก็ไม่ใส่ใจเขาเท่าไหร่ก็เลยจบไม่สวย หลังจากที่โดนปฏิเสธแบบนั้นหลายครั้งเข้า ความกล้าของผมก็หายไปและเปลี่ยนเป็นความกลัวแทน
ใช่ครับผมก็มีปัญหาเรื่องความกลัวครั้งหนึ่งตอนที่ผมอยู่โรงเรียนนั่งอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็มีคนถามว่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมทำไมถึงไม่เป็นคริสเตียนนั่นเป็นโอกาสของผมแล้วเป็นจังหวะสวยแล้วแต่ผมกลับกลัวว่าจะพูดอะไรพลาดไปก็เลยนั่งนิ่งไป
และผมว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนมากมาย จากที่ไม่ใส่ใจความรู้สึกก็กลายเป็นกลัวครับ
แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น
แล้วเราจะแบ่งปันความเชื่อยังไงดี
ให้เรามาลองดูวิธีต่างๆในการบอกกับคนอื่นเรื่องพระเยซูกันครับ
อย่างแรกเราบอกคนอื่นผ่านการกระทำของเรา ความรักที่เรามอบให้ผู้อื่นแบบจับต้องได้ จะนำคนไปหาความรักของพระเยซูครับ พระเยซูกล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลก ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อพวกเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์
ฉันเคยติดคุกเพราะเสพโคเคน มีปัญหาท่วมหัว แล้วก็อยู่ในห้องขัง ตอนที่ถูกขังอยู่ ผู้หญิงที่ทำงานกับกลุ่ม Salvation Army มาหาที่ห้องขังแบบมาเยี่ยมค่ะ ตอนที่เธอมาฉันก็คิดในใจว่าเยี่ยมเลย คนจากโบสถ์มาละจะโดนเทศแล้วสินะ คือฉันควรจะเป็นคนที่รู้ดีว่าจะดำเนินชีวิตและจัดการเรื่องต่างๆของตัวเองยังไง แต่เธอก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรพวกนั้นเลย เธอแค่เดินเข้ามาโอบกอดฉันแล้วก็พูดว่าฉันรักเธอ คือมันพิลึกมากๆ ฉันไม่ได้กอดตอบ ฉันใจแข็งมากๆ ในใจก็รำคาญ เพราะตอนนั้นกำลังเมายาด้วย แล้วเธอก็กลับไป ฉันจำได้วินาทีที่ประตูกำลังปิด พอเสียงกลอนลั่น พระเจ้าก็ปรากฏพระองค์ขึ้นในห้องขังของฉัน และทำเหมือนกับเธอเลย พระองค์โอบกอดฉันและกระซิบว่าเรารักเจ้า และนั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันตระหนักได้ว่าพระเจ้าอยู่ข้างฉัน ไม่ได้ต่อต้านฉัน และพระองค์ก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้อยู่ห่างไกล และไม่ได้ผิดหวังในตัวฉัน จากนั้นก็ มีบางอย่างเกิดขึ้น ฉันอธิบายไม่ถูกเลย ถ้าจะให้เปรียบอย่างดีที่สุดก็คือ เหมือนมีคนมาเปิดไฟ สิ่งที่ฉันยังไม่รู้ในตอนนั้น ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล คือการที่พระเจ้าใช้ให้ฉันช่วยชีวิตคนอื่น พอฉันได้เชื่อมโยงสองเรื่องเข้าด้วยกัน ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป เพราะฉันเข้าใจเลยว่าความเชื่อในชีวิตฉันมันไม่ใช่แค่เรื่องของฉัน ฉันเข้าร่วมกับ Salvation Army มา 22 ปีแล้ว ผู้ก่อตั้ง Salvation Army คือวิลเลียมและแคทเธอรีนบูธ แล้วก็ส่วนหนึ่งของคำสอนเรื่องพระกิตติคุณที่เขาสอนในโบสถ์ที่ฉันนึกได้คือ ความเชื่อคริสเตียนคือการปฏิบัติ เขาเคยบอกว่าคุณไม่สามารถประกาศกับคนที่ท้องหิวได้หรอก เพราะข่าวดีข่าวประเสริฐของพระกิตติคุณนี้ควรจับต้องได้สิ ดังนั้นฉันมักจะถามคนที่ฉันเพิ่งเริ่มประกาศว่าคุณมีอะไรที่ทำอยู่ไหม แบบว่าคุณชอบอะไรเป็นพิเศษบ้าง คุณอยู่กับใคร เขาได้ยินเรื่องนี้ไหม บางทีก้าวแรกก็คือต้องรู้จักพวกเขาก่อน ฉันรู้จักเด็กอายุ 14 ที่นั่งกินข้าวเที่ยงข้างๆ เด็กที่ครอบครัวถูกฟ้องล้มละลาย ตอนนั้นเอาจริงๆเขายังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมกินข้าว เด็กอายุ 14 คนนั้นรู้สึกว่าอยากแบ่งข้าวให้เพื่อนกิน หลังจากนั้นก็เลยแบ่งให้ทุกๆวัน เขาหิวโซ กลับบ้านเป็นประจำ แม่เขาก็เลยดุว่า <laughs> ลูกกินไม่หยุดเลยนะ แต่สิ่งที่เขาทำจริงๆ คือการแบ่งข้าวให้เพื่อนคนนั้นกินทุกวัน โดยที่ไม่ถามอะไรด้วยซ้ำ แค่แบ่งข้าวให้กิน แล้วก็คุยเรื่องทั่วๆไป และ ในที่สุดเพื่อนคนนั้นก็ปรับทุกข์ให้เด็กอายุ 14 ฟังว่าจริงๆ แล้วนี่คือช่วงที่ลำบากที่สุดในชีวิตฉัน และบางครั้งฉันก็คิดอยากจะฆ่าตัวตาย รู้ไหม มันเป็นแบบนั้น แต่ทุกๆวันนายทำให้ฉันรู้ว่ามีคนที่คอยเฝ้าดูและคอยเป็นห่วงเป็นใยฉันจริงๆ ฉันเลยแบบว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเด็กน้อยอายุ 14 เชื่อไหม เด็กมัธยมอายุ 14 มันแปลกมาก คือเขาไม่ได้เป็นเหมือนพวกเด็กเท่ๆแค่แบ่งข้าวกลางวันจากส่วนของเขาให้กับเพื่อนที่รู้สึกโดดเดี่ยว และเขาก็มีโอกาสได้อธิษฐานกับเด็กคนนั้น และบอกเขาว่าพระเจ้ารักเขาและจะไม่มีวันทิ้งเขาไป เพราะว่าหากคุณเข้าใจว่าคุณเป็นใครคุณก็ทำได้ และนั่นคือพระกิตติคุณใช่ไหมคะ นี่คือการที่พระเยซูปรากฏขึ้นในที่มืดและบอกเราว่าไม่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 พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเจ้า ยังไม่สายเกินไปหรอก เจ้ามีความหมายต่อโลกนี้เพราะเราได้ออกแบบเจ้ามาเราสร้างเจ้าเรารักเจ้า เราปลดปล่อยเจ้าได้เจ้าต้องการอะไร นี่คือแก่นแท้ของพระกิตติคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามมากค่ะ
การคุยเรื่องความเชื่อส่วนตัวกับคนอื่นเป็นเรื่องที่ทำได้ไหมเพราะอะไร
ได้ค่ะ ประกาศค่ะ ทุกๆคนควรประกาศความเชื่อของตัวเอง ฉันว่าทุกศาสนาควรมีการเผยแพร่ทำให้คนตื่นรู้นะคะ
ได้สิครับผมหมายถึงถ้าอีกคนอยากฟังอะนะ
ได้ค่ะ ฉันว่าไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ฉันคิดว่าขึ้นอยู่กับวิธีการมากกว่า ฉันคิดว่าไม่โอเคนะคะ ถ้าเที่ยวไปบังคับคนอื่นๆให้ต้องมาเชื่อตามคุณ ตามศาสนาของคุณ หรือตามความเชื่อของคุณ
ก็เหมือนแอปเย็บนั่นแหละครับ คนเข้าไปในแอปนี้แล้วก็แชร์ประสบการณ์กัน ผมคิดว่าศาสนาก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ผมเปิดแอปเย็บประจำเลย
คุณควรจะมีสิทธิ์พูดอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะพูด ไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนของคุณ ถ้าเป็นเพื่อนสนิททำไมจะพูดไม่ได้ล่ะคะ หรือกับใครก็ตาม
ทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองครับผมคิดว่าทุกคนควรแชร์
สมมติว่าผมเป็นนักยิมนาสติกแล้วบอกคุณว่าผมเป็นนักยิมนาสติกแบบเดียวกันเนี่ยคุณก็บอกผมได้เหมือนกันว่าเป็นคริสเตียน ถ้าสนใจเดี๋ยวจะถามต่อเองนั่นแหละ
สำหรับผมแล้วการเป็นพยานที่ดีที่สุดนั่นก็คือ การที่ใครแสดงให้ผมเห็นว่าเขาใช้ชีวิตของเขายังไง รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าและครอบครัว
อ๋อใช่
และผมคิดว่าเราได้เห็นจากชีวิตของเขานั่นเองครับ
การคุยเรื่องความเชื่อส่วนตัวกับคนอื่นเป็นเรื่องที่ทำได้ไหมเพราะอะไร
ใกล้จะถึงหรือยังเนี่ยเดี๋ยวดีๆนะ เฮ้ยนี่มันอะไรอะ
ก็แค่แบบว่าเอาเถอะอย่าไปคิดมากเลยนะ วิธีการประกาศอย่างที่สองคืออธิบายเหตุผลดีๆว่าทำไมเราถึงมาเชื่อพระเยซูครับ เมื่ออัครทูตเปาโลสอนเรื่องพระเยซู พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าเขาใช้เหตุผลกับคนอื่น อธิบายข่าวประเสริฐและเขาโต้แย้งเพื่อความเชื่อและพระคริสต์ พระธรรม1เปโตรบอกว่าจงเตรียมพร้อมเสมอที่จะตอบทุกคน ซึ่งถามถึงเหตุผลที่ท่านมีความหวังใจเช่นนี้ แต่จงตอบอย่างสุภาพและอ่อนโยนและให้เกียรติ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการแสดงความอ่อนโยนและให้เกียรติก็คือการฟังที่คนอื่นพูดครับ คนส่วนใหญ่ไม่พร้อมที่จะฟังจนกว่าจะมีคนรับฟังพวกเขาก่อน และการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราฟังและสนใจสิ่งที่เขาคิดจริงๆนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเป็นการแสดงความเคารพ ผมเคยได้ยินมาว่าคนอื่นๆไม่สนใจหรอกว่าคุณจะรู้อะไร จนกว่าจะรู้ว่าคุณใส่ใจเขาแค่ไหน
ใช่ครับ ผมพูดบ่อยเหมือนกันว่า ถึงแม้คนจะไม่สนว่าคุณรู้อะไร จนกว่าจะรู้ว่าคุณใส่ใจเขาแค่ไหน คุณก็ยังบอกได้ว่าคุณรู้อะไรไปพร้อมๆกับที่คุณแสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจแค่ไหน ยิ่งเขารู้ว่าคุณใส่ใจเขาก็จะยิ่งใส่ใจว่าคุณรู้อะไรมากขึ้นเพราะสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาควรรู้ก็คือคุณใส่ใจเขาแค่นั้น
เจ๋งไปเลยนะเอาไปทำสติ๊กเกอร์ติดท้ายรถได้เลย
เบนมองว่านี่เป็นความคิดที่สุดยอดมากๆ แต่ไม่นานก็ตระหนักได้ว่าตลาดวงการสติ๊กเกอร์ท้ายรถที่มันขึ้นขึ้นลงลงกว่าที่เขาคิดเอาไว้ และเขาก็ตีตลาดไม่ได้หรอกครับ เพราะคู่แข่งโฆษณาเก่งกว่าเขาเยอะ
วิธีที่ 3 ในการเป็นพยานกับคนอื่นคือการประกาศข่าวประเสริฐครับ พระกิตติคุณมัทธิวกล่าวว่าพระเยซูเสด็จไปตามเมืองและหมู่บ้านต่างๆทรงเทศนาและประกาศข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า
คำว่าพระกิตติคุณแปลตรงตัวได้ว่าข่าวดีครับเป็นการประกาศว่าพระเยซูเป็นใครและพระองค์ทำอะไรเป็นการประกาศว่าพระเจ้ารักคุณพร้อมให้อภัยและเริ่มความสัมพันธ์กับคุณ
นี่เป็นข่าวดีที่สุดที่คนคนหนึ่งจะได้ยินในชีวิตบ่อยครั้งที่ผู้คนได้ยินข่าวประเสริฐเป็นครั้งแรกก็เพราะการเชิญชวนส่วนตัว
และนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทำพระองค์บอกผู้คนว่าถ้าท่านสนใจลองมาดูและเมื่อผู้คนตามพระองค์ไปคนเหล่านั้นก็บอกเพื่อนๆต่อว่ามาและดูให้เห็นกับตาเถอะและนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่คุณเข้าร่วมกับอัลฟาก็ได้บางทีเพื่อนคนหนึ่งของคุณอาจจะชวนให้มาดูเพื่อที่จะได้มาและค้นพบด้วยตัวเองเลย
นี่คือสิ่งที่เราเห็นในตอนต้นของพระกิตติคุณยอห์นครับ อันดรูหนึ่งในเหล่าสาวกถูกพระเยซูเชิญชวนบอกให้มาดูจากนั้นสิ่งแรกที่เขาทำคือวิ่งไปหาเปโตรที่เป็นพี่ชายและชวนให้ไปหาพระเยซูด้วย
ตรงนี้แหละที่เจ๋งครับเปโตรกลายมาเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเขาเป็นผู้นำคริสตจักรยุคแรกและหากคุณได้ลองไปกรุงโรมที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์คุณจะได้เห็นอิทธิพลของเขา
ไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะทำแบบเปโตรได้แต่เราทุกคนสามารถทำตามแอนดรูได้เชิญชวนคนอื่นๆให้มาลองดูให้พวกเขาพบพระเยซูด้วยตนเอง
ครอบครัวของฉันดูแลฉันแบบยิ่งกว่า ไข่ในหินอีกค่ะพอย้ายมาอยู่ที่แวนคูเวอร์ฉันเริ่มต้นเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็เริ่มรู้จักการดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ไปปาร์ตี้แล้วก็พวกไนท์คลับฉันชอบอยู่กับผู้คนและชอบมีเพื่อนเยอะๆนะคะพวกเขาก็รู้จากนั้นพวกเขาก็เลยขอให้ฉันแบบว่าเหมือนจ้างฉันให้พาคนมาที่คลับ ฉันก็พาคนมานะคะไม่แน่ใจน่าจะสัก20คนถึง100คนช่วงเสาร์อาทิตย์แต่ฉันกระตือรือร้นกับงานนั้นมากเลยมันเหมือนเป็นชีวิตของฉันฉันชอบไปคลับฉันชอบความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม พ่อของฉันเริ่มป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แบบหนักมากๆมีอยู่หลายครั้งเลยที่พ่อพยายามที่จะฆ่าตัวตายนะคะ แล้วก็คนที่รู้จักพ่อคนหนึ่งก็บอกเขาว่านี่ฮอเฮ่ฉันรู้นายต้องเจอเรื่องหนักๆพวกนี้แล้วก็ฉันเองไม่รู้ว่าจะช่วยนายได้ไหมแต่ว่าฉันรู้จักคอร์สอัลฟาอยู่แล้วก็ทำไมนายไม่ลองไปดูล่ะ คือพ่อของฉันไม่เคยไปโบสถ์มาก่อนเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพ่อก็ตกลงยอมไปตามคำขอแล้วพ่อก็ มอบชีวิตให้กับพระคริสต์ ฉันจำช่วงเวลานั้นได้เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เองพ่อนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วพูดว่า ฟังนะทุกคนพ่อมีเรื่องจะบอกพ่อได้รับการอภัยจากพระเจ้าแล้วพ่อก็ อยากที่จะ ขอให้ทุกคน อภัยให้กับพ่อด้วยแล้วพ่อก็ขอให้แม่ยกโทษให้แล้วพ่อก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านวันนั้น แล้วพ่อก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงราวกับเป็นคนละคน มันเต็มไปด้วยความสว่าง พ่อพูดกับฉันว่าดอรี่พ่ออยากให้ลูกลองไปโบสถ์ดูจริงๆนะและ ตอนนั้นเป็นคืนวันจันทร์นะคะฉันได้รับคำเชิญให้เข้าอัลฟาและฉันก็นั่งอยู่ข้างหลังห้องเพราะว่ารู้สึกสงสัยและเป็นครั้งแรกที่รู้สึกแบบโอ้ถ้าได้ชูมือขึ้นแล้วบอกพระเจ้าว่าฉันรักพระองค์เป็นครั้งแรกมันจะรู้สึกยังไงนะ ฉันก็เลยบอกตัวเองว่าตอนนี้ไม่มีใครเห็นฉันทำได้นะและฉันก็ชูมือขึ้นต่อพระเจ้าแล้วพูดว่าพระเจ้าหนูรักพระองค์หนูต้องการพระองค์และทันใดนั้นฉันก็รู้สึกถึงความรักของพระเจ้า แผ่ซ่านตั้งแต่หัวจรดเท้าทั่วทั้งตัวเลยค่ะและเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันรู้สึกได้รับความรักแบบนั้น อาทิตย์หนึ่งหลังจากที่ฉันได้พบกับพระเจ้าฉันก็คิดว่า ทำไมถึงไม่มีใครเคยบอกเรื่องนี้กับฉันเลยและทำไม ฉันไม่บอกกับคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อล่ะฉันต้องบอกจากนั้นจำได้ว่าฉันเดินเข้าออฟฟิศแล้วก็เริ่มชวนทุกคนเลยฉันพูดแบบคุณต้องไปเลยนะต้องลองไปที่โบสถ์ดูและฉันก็ได้ชวนน้องชายของฉันด้วยฉันบอกน้องว่า เฮ้ยเธอต้องลองไปดูนะต้องลองไปดูแล้วน้องก็มาและพระเจ้าก็แตะต้องเขาด้วยความรักของพระองค์และได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขาอย่างสิ้นเชิงต่อมาในปีนั้นแม่ก็มาโบสถ์และพระเจ้าก็เปลี่ยนแม่ไปอย่างสิ้นเชิงเหมือนกันและหลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ไปเยี่ยมปู่กับย่าที่ไมอามี่นะคะแล้วก็พาพวกท่านไปที่โบสถ์แล้วทุกคนก็มอบชีวิตให้กับพระคริสต์ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะคำเชิญครั้งเดียว ดังนั้นมันทำให้ฉันมีความกล้าขึ้นฉันคิดว่าเพราะว่ามีคนชวนให้พ่อมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าฉันจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง แล้ว แบบนี้จะไม่ให้ชวนคนอื่นต่อได้ยังไงกันล่ะคะ
พระธรรมยอห์นบทที่ 9 กล่าวถึงเรื่องราวของชายตาบอดที่พบพระเยซูแล้วได้รับการรักษาให้หาย ผู้คนต่างรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เลยถามคำถามเขาต่างๆ นานา ใครรักษาเจ้า เขาอยู่ที่ไหน เขาทำยังไง เราจะพบเขาได้ยังไง แต่เขาก็ตอบหมดทุกคำถามไม่ได้ เขาทำได้แค่บอกว่าพระเยซูทำอะไรกับชีวิตของเขา เขากล่าวว่าทั้งหมดที่ข้าพเจ้าทราบก็คือข้าพเจ้าเคยตาบอดแต่เดี๋ยวนี้มองเห็นแล้ว คุณและผมก็เช่นกันครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องมีคำตอบในทุกคำถาม เพื่อการแบ่งปันเรื่องส่วนตัวว่าพระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณยังไง
เมื่อเพื่อนของคุณเห็นความแตกต่างที่พระเยซูได้เปลี่ยนชีวิตของคุณ ก็เหมือนเป็นเวทีที่ถูกเตรียมพร้อมให้พูดเรื่องพระกิตติคุณแล้วครับ และการที่ได้เห็นเพื่อนของเราพบกับความรักของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลย วิธีที่ 4 และ 5 ในการเป็นพยานคือฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์และการอธิษฐานครับ อาจารย์เปาโลเขียนไว้ในพระธรรม1เทสโลนิกาว่าข่าวประเสริฐของเรามาถึงท่านไม่ใช่เพียงด้วยถ้อยคำเท่านั้น แต่ด้วยฤทธิ์อำนาจด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยความเชื่อมั่นอันลึกซึ้ง
การเป็นพยานกับคนอื่นไม่ใช่แค่ด้วยคำพูดหรือการโต้เถียงด้วยเหตุผลครับ แต่ยังรวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย เป็นประสบการณ์ที่ความรักของพระเจ้าเทลงมาในหัวใจของเรา
ครับและสุดท้ายแล้วพระเจ้าคือผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตดังนั้นการอธิษฐานจะเป็นส่วนที่สำคัญมากในการเป็นพยานกับคนอื่น เพื่อนผมชื่อทาร่าสร้างแรงบันดาลใจให้ผมด้วยวิธีที่เธออธิษฐานเผื่อเพื่อนๆครับ เธอจะมีกระดาษชิ้นเล็กๆที่ม้วนเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้เสมอ และผมเห็นเธอคลี่กระดาษครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยชื่อของคน เป็นชื่อของเพื่อนๆทั้งหมดที่เธออธิษฐานเผื่อ ที่พวกเขาจะมาและได้รับการเติมเต็มในพระเยซูเพราะผมเห็นผมเลยตัดสินใจอธิษฐานเผื่อเพื่อนของผมเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นผมอยู่มัธยมไล่ชื่อตามหนังสือรุ่นเอา ก่อนนอนตอนกลางคืนไม่ก็ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน ผมจะอธิษฐานเผื่อจากรูป 2-3 แถวนั้นทีละรูปเลย พอเริ่มทำแล้วก็นึกถึงเพื่อนชื่อเจเรต เจเรตกับผมอยู่ในทีมเทนนิสของโรงเรียนเหมือนกัน และเราก็ชอบคุยเรื่องความเชื่อและพระเจ้า ผมเลยเริ่มอธิษฐานเผื่อเขาทุกวันเช่นกัน หลังจากนั้นไม่กี่เดือนวันหนึ่งเขามาที่โรงเรียนและบางอย่างในหัวใจของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงไปเลย และในวันนั้นเจเรตหนึ่งในเพื่อนสนิทของผมก็เริ่มติดตามพระเยซู และชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ
นี่คือเหตุผลที่การอธิษฐานเผื่อคนอื่นเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่เราก็ควรอธิษฐานเผื่อตัวเราเองด้วย คริสเตียนในยุคแรกอธิษฐานขอความกล้าเมื่อโดนต่อต้าน คงไม่มีใครมาทำร้ายร่างกายคุณเหมือนในยุคนั้น แต่คุณอาจเผชิญสิ่งที่คริสเตียนทั่วโลกในวันนี้ได้เจอ คุณอาจต้องเผชิญกับการข่มเหงแบบอื่นๆ ผู้คนอาจดูถูกคุณ ไม่ก็หัวเราะเยาะคุณ คุณสามารถอธิษฐานขอความกล้าความรัก และกำลังที่จำเป็นที่จะเป็นพยานต่อผู้อื่น ในการประกาศข่าวดีต่อไป
คริสเตียนควรจะมีอิทธิพลอย่างไรต่อสังคม
พวกเขา คุณจะสร้างผลกระทบด้านบวกในการช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าค่ะ
ความรักพระคุณและความเมตตาค่ะ
การตอบแทนสังคมครับ ผมว่าตอนนี้คริสเตียนประกาศเยอะมากไปหน่อย เราควรจะรักคนอื่น มีความอ่อนโยน และก็เข้าถึงได้ง่ายครับ
รักครับ
ฉันว่าควรมีการส่งต่อความรักให้มากกว่านี้ค่ะ
คริสเตียนควรขึ้นชื่อในเรื่องของการให้อภัยค่ะ พวกเขาให้อภัยเก่ง แคร์คนอื่นให้มากๆ
พระคัมภีร์บอกว่าจงรักเพื่อนบ้าน แต่คริสเตียนหลายคนไม่ค่อยทำตามกันจริงๆ พวกคริสเตียนควรจะเริ่มจริงจังกับความคิดที่ว่าไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใครหรือว่ามาจากที่ไหน คุณก็ยังคงเป็นเพื่อนบ้านของฉัน
แปลว่าพวกเขาอยากให้คนรู้ว่าเป็นผู้ติดตามพระเยซูใช่ไหม งั้นก็ทำตามพระเยซูดิ
คริสเตียนควรจะมีอิทธิพลอย่างไรต่อสังคม
บอกได้เลยครับว่าสมัยที่บ๊อบพ่อของเบนยังเป็นวัยรุ่นในช่วงปี 1960 เขายังไม่ได้ติดตามพระเยซู และการไปโบสถ์ก็เป็นอะไรที่ไม่เคยอยู่ในเศษเสี้ยวสมอง วันหนึ่งหลังจากที่บ๊อบและเดฟเพื่อนของเขาสูบกัญชาไปเยอะมาก พวกเขาก็ตัดสินใจจะโบกรถไปนอกเมือง เพื่อท่องเที่ยวไปตามทางเรื่อยๆ หลังจากนั้นไม่กี่นาที ก็โชคดีที่มีชายหนุ่มสองคนที่กำลังออกไปผจญภัยเหมือนกันหยุดรถรับพวกเขา ทุกคนยิ้มอย่างมีความสุข แต่บ๊อบกับเดฟไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ พอขึ้นรถไปไม่กี่นาที คนขับก็เริ่มคุยกับพวกเขาเรื่องพระเจ้า อธิบายว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งมาอย่างดีพร้อมยังไง และทุกอย่างพังได้อย่างไร ต่อมาเพื่อนของเขาก็พูดเสริม บอกกับบ๊อบและเดฟว่าพระเจ้าส่งพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซู ลงมาทำภารกิจใหญ่ช่วยชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้นจากความพินาศ ทั้งสี่คนคุยกันอยู่ถึง2 ชั่วโมง จนมาถึงทางแยก และได้เวลาที่นักเดินทางทั้งหลายต้องแยกย้ายกันไปพอบ๊อบกับเดฟลงจากรถ เดฟระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะเขาพูดเรื่องบ้าบออะไรกันนะแล้วยังเรียกฉันว่าบ้าอีก แต่บ๊อบยิ้มตอบเฉยๆ เพราะเขาคิดว่านี่คือเรื่องที่สวยงามที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินมาในชีวิต ไม่นานต่อมาบ๊อบก็ได้มาถึงทางแยกอีกทางหนึ่ง ครั้งนี้คือทางแยกในใจ เขาตัดสินใจว่าเขาต้องการติดตามพระเยซู และในวันนั้นเองเขาก็เริ่มมีความสัมพันธ์กับพระองค์ จนถึงทุกวันนี้เขายังคงจำคนแปลกหน้าสองคนนั้นได้ ว่าพวกเขาขับรถไปโดยไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งที่พวกเขาพูดจะส่งผลอย่างไร ไม่มีวันรู้ว่าคำพูดของพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของบ๊อบและคนรุ่นหลังขนาดไหน
ไม่ว่าคุณจะบอกผู้คนเรื่องพระเยซูตอนไหนก็เกิดผลได้ทั้งนั้น อย่ายอมแพ้ เพราะว่าพระกิตติคุณคือฤทธิอำนาจของพระเจ้า
คุณลองเริ่มก้าวออกไปเป็นพยานบอกกับคนอื่นดูนะครับ ถ้าคุณลองทำคุณก็จะเจอความท้าทาย แต่คุณจะรู้สึกยินดีที่ได้เห็นคนอื่นพบกับความเชื่อในพระเยซูด้วยครับ
ผมนึกไม่ออกว่าจะมีเรื่องไหนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ให้ชีวิตคนเราได้มากเท่ากับการพบพระเยซูคริสต์เลยครับ โอเค ถ่ายหรือยัง โอเค เราจะเอาแมงมุมมาแกล้งเจสันกันนะครับ มาครับ ของแบบนี้ต้องเอาคืน ระวัง ที่นี่คือกองถ่ายนะครับ พวกนายต้อง โอ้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 โอเค โอ้
ได้ถ่ายไว้ไหมอะ